สวัสดีครับคุณกำลังประสบปัญหาการเล่น Roblox แล้วแลคหรือเปล่าครับ Roblox เอฟ พี เอส น้อย Roblox เอฟ พี เอส น้อยเกินไปที่คุณจะเล่นเกมของคุณ และพอคุณเล่นเกมของคุณที่คุณชอบกำลังจะเล่นเกมที่คุณชอบแล้วคุณเกิดการแลคขึ้นมาแล้วคุณก็จะยิงไม่โดนแบบนี้นะแน่นอนนะครับว่าเรามีทางออกนะกับช่อง blackfrisk วันนี้นะสวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ blackfrisk นะไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่จะเป็นคนหรือจะเป็นควายหรือเป็นตัวอะไรก็ช่างคุณก็สามารถดูช่องผมได้นะจ๊ะโอเคนะวันนี้อยู่กับเกม Final Force นะครับทุยไม่ใช่นะวันนี้จะมาสอนวิธีการ unlock เอฟ พี เอส ทำให้ Roblox เล่นลื่นขึ้นนั่นเองนะสำหรับคนที่คอมแรงๆแน่นอนนะว่า Roblox มันมีการล็อก เอฟ พี เอส ไว้อยู่ที่ หกสิบ นะอย่างที่มุมซ้ายบนนะคุณผู้ชมจะเห็นว่า เอฟ พี เอส มันอยู่แค่นั้นนะมันจะไม่เพิ่มไปมากกว่านั้นแล้วนะเพราะว่ามันได้ทำการ ล็อกไว้นั่นเองนะซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้โปรแกรมในการปลดล็อกและวันนี้ผมก็จะมาสอนนะว่าการปลดล็อกนั้นจะทำให้เกมคุณลื่นอ่ะจะทำให้เกมคุณลื่นขึ้นจริงๆนะเพราะว่ามันจะเพิ่มเฟรมจาก หกสิบ เพิ่มเป็นล้านเอ้ยไม่ใช่คือก็จะเพิ่มทำให้เกมลื่นขึ้นนะทำให้คุณสามารถเล่นเกมพวกนี้ได้อย่างสบายใจมากขึ้นนั่นเองนะฮะและผมจะมาสอนกันนะสำหรับนี้ไป let's go ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแล้วกันนะ โอเคครับเปิดหน้า Google มานะจะอยู่ที่หน้านี้นะหน้านี้คุณผู้ชมไม่ต้องเอะใจอะไรนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนั่นเองนะคุณก็สามารถกดเข้ามาแล้วจะมาโผล่หน้านี้เลยนะและตรงนี้นะจะอยู่ที่ Roblox เอฟ พี เอส Unlocker สี่จุดสามศูนย์ นะต้องเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะฮะหรือจะเป็นเวอร์ชันเก่าแต่จริงๆแนะนำเป็นเวอร์ชันใหม่น่าจะดีกว่านะฮะแล้วเราก็เลือกนะว่าเครื่องเราเป็น หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิตนะซึ่งเครื่องผมเป็น หกสิบสี่ บิตนะเกือบจะพูดว่า สามสิบสองละงงไปหมดละโอเคเราก็กดดาวน์โหลดที่ หกสิบสี่ บิตแล้วเอง นั่นเองนะครับ อ่าเสร็จแล้วกดดาวน์โหลดไปนะพอกดเสร็จปุ๊บให้เรากด Open Folder นะมันก็จะเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะเป็นโฟลเดอร์อย่างนี้นะแล้วก็กดคลิกขวานะแล้วกดเนี้ยแตกไฟล์ออกมานะแล้วเราก็จะได้เป็นอันนี้นะก็คือ เอฟ พี เอส บี อาร์ บี เอ็กซ์ เอฟ พี เอส Unlocker นะฮะแล้วเราก็จะเจอหน้านี้นะพอเราเจอหน้านี้ปุ๊บให้เรากดเข้าไปฮะอ่าและทุกครั้งนะก่อนที่เราจะเล่น Roblox หรือว่าการที่การที่เราเปิดคอมขึ้นมานะคุณจะต้องมาเปิดอันนี้ก่อนคุณจะเล่น Roblox ทุกครั้งนะคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะเข้ามากดด้วยนะถ้าโหลดไปแล้วต้องเปิดทุกครั้งที่เปิดคอมต้องไม่ใช่ทุกครั้งที่เปิดคอมสิทุกครั้งที่คุณจะเล่น Roblox ให้มากดตรงนี้นะและตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีด้านของการตั้งค่านะก็คือ สามสิบ เฟรม หกสิบ เฟรม เจ็ดสิบห้า เฟรม หนึ่งร้อย หรือว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรม หรือว่า สองร้อยสี่สิบ เฟรมนะคือแน่นอนนะว่าผมจะเลือกเป็น none นะเพราะ none ก็คือค่าที่สูงที่สุดนะจะทำให้เราเล่นลื่นที่สุดนั่นเองนะฮะก็ประมาณนี้นะผมปรับ none ละโอเคเรากลับไปที่นี่เห็นไหมเฟรมขึ้นจริงๆนะฮะผมไม่ได้ตัดต่อนะตัดต่อได้ก็เก่งละมาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าในเกมอุ้ยเชี่ยตกใจนี่เพื่อน ใจหายใจคว่ำหมดได้ดูนะดูความลื่นเสียดูความ smooth และความลื่นให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเองนะว่ามันได้ผลหรือเปล่าสำหรับผมมันได้ผลดีเลยนะฮะมันได้ผลดีอย่างมากเลยนะผมก็เลยแนะนำนั่นเองเห็นไหมยิงโดนละยิงโดนละ เอฟ พี เอส สูงก็ยิงโดนนี่ไหมล่ะก็มันลื่นไงไม่แลคมันแลคก็ยิงไม่โดนหรอกสิจ๊ะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ใต้คลิปเลยนะผมจะพยายามตอบเท่าที่ผมรู้นะถ้าผมไม่รู้แสดงว่าถ้าผมไม่ตอบแสดงว่าผมไม่รู้นั่นเองนะถ้าผมไม่ตอบแสดงว่าผมไม่รู้นั่นแหละฮะโอเคนะส่วนนี้ผมไปฟิกต้องขอตัวลากันไปก่อนนะขอให้สนุกกับการเล่น Roblox แบบลื่นนะจ๊ะและขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าต้องสำหรับคนที่คอมแรงๆเท่านั้นนะสำหรับคนที่คอมไม่ค่อยแรงเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะ เตือนไว้ก่อนเลยนะจ๊ะโอเคสำหรับนี้ไปแล้วจ้ะ ไป <laughs> เจอกันชาติหน้าเด้อ see you เจอปืน